สวัสดีค่ะพบกับช่องจติมาสีบุญเรือง วันนี้นะคะ พี่ก็อยู่สวนนะคะ พี่ไม่ได้เป็นธรรมชาติเลยนะ นะคะ อ่านะคะพี่ก็จะไปเล่นนะคะ วันนี้พี่แต่งตัวไม่เชยเลยค่ะ ดูกางเกงสิดูกางเกงดิ นะ ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> อ่าไปดูธรรมชาติที่สวยงามกันเลยค่ะ นะคะในตั้นมาเร็วๆตั้น มาดูนี่นะ ก็จะพาไปที่ นะคะ อันนี้อากาศไม่ดีเลย อากาศไม่ดีเลยอ่ะ <laughs> โอ๊ยโอ๊ย เกือบล้ม ใครมาวางไม้แถวนี้ ก็ที่ใบรู้ว่าเจ้าจะนั้นหันกลับมา ว่าเขาต้องเหตุให้เจ้าต้องเสียใจ วันนี้อากาศไม่ดีเลย เซ็งเป็ด ว้าว อุ้ยอีกละ เฮ้ยอยู่ดูนู่น เห็นไหม นู่นนั่นน่ะ เห็นไหม ใครเห็นก็ กดไลค์ด้วย ฝากติดตามด้วยนะคะ อ่านะ พี่จะบอกอะไรก่อน นะคะ ในนี้ไม่ค่อยมีป่าเยอะเท่าไหร่นะ เจอมะขาม เจอมะขาม มาดูน้องไข่นะคะ ในตั้นเอามาให้เขาดูดิ อ่านี่ให้อ่าดูนะคะน้องพี่ อ่าน้องพี่นะคะ แกะให้พี่หน่อย โอเคนะคะ
จะกินเหรอ
เอออย่ากินอย่ากินกินเลยไม่เป็นไร อ่านะคะพี่พูดกับน้องอยู่พี่ แดดจ้ามากนั่น มาดูไก่ มาดูไก่กัน นะ เห็นไก่ไหม ไก่ น้องไก่ ตัวผู้ นะ อาจารย์มีอะไรมาพูดบ้าง <laughs> ในที่ก็รู้ว่าเธอนั้นนั้นกลับมา ว่าก็ต้องเห็นให้ เสียใจ มากับไอ้ละตอน ที่จะบอกให้เธอเสียใจ ให้เธอ อุ๊ย อ่านะคะน้องๆ อ่าหลังจากที่นั่ง พักเสร็จแล้ว ช่วงนี้เล่นกันสนุกมากเลย
เรื่องรถมันสีฟ้าคือรถใคร
<laughs>
น่ะ
พูดด้วยกันดีๆนะ
นี่มา
เออ
รถใคร พี่เวียง
<laughs>
นั่นคือรถใครเมื่อกี้
ไม่รู้ เขาขนมาด้วยมั้ง
ฮะ
ขนมาด้วย อุ้ย น้องๆ พี่เจอมะม่วง มะม่วงกินสดๆเลยมะม่วง เห็นกันหรือเปล่า
พี่เวียงมาดู นั่นเหรอ
เออพี่เห็นตั้งนานตั้งแต่วันนั้นแล้ว ข้าคือชิโนบุ นะ มีคนบอกเอิมมีพี่ไปดูในเฟซว่ามีคนบอกกับในเฟซในเอิม ใน Google ว่า ใน Google ว่าเอิม ชิโนบุเอิม คานาโอะเป็นแฟนกับ ทันจิโร
นู่นน่ะ
่
นั่นน่ะพี่เวียงรถหนูนู่น
แล้วก็
ต้องพูด
เดซึโกะเป็นแฟนกับเซนิสึ อุ้ยอย่าพูดนะผู้ชม อ่ะ
ตรงนู้นพี่เวียงเดินไป
เออ
พี่เวียง
อืมพี่
ตรงนั้นน่ะ
เออ พี่เห็นตั้งแต่ว่าวานแล้ว
ทุกวันไม่เรียนจะไม่ได้บางใช่ไหม
เออ พี่ลงคลิปก่อนได้ไหมเนี่ย ดูคลิปร้ายแรง แต่หัวใจเธอยังดีกว่า ในวันที่สดใสนะคะ อ่านะ น้องๆอยากดูท่าเต้นพี่น้องๆก็ฝากคอมเมนต์ด้วยก็อยากดูท่าเต้นพี่ ก็พี่เต้นแล้วพี่จะมีพรสวรรค์อะไรให้น้องๆดู ก็ฝากกดไลค์ด้วย ติดตามพี่ด้วยนะ ไม่ติดตามอ่ะพี่จะไม่ลงคลิปหลายวันเหมือนเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนเนี่ยพี่ไม่ได้ลงคลิปหลายครั้ง นะคะ